เต่าใหญ่เต่าใหญ่อู้ ทำคลิปเต่าใหญ่ก่อน
เตาหยัง
จับทาแป้งแม่เขามาให้เลขเขาได้นี่
เออเพิ่นมาให้โชคบ่วะ
ฮะ เออนี่แหละเลขที่บ้านเขานี่
ฮะหกเจ็ดบ่
เออ
ออกแล้วเด้บังหัน
โอ้
ออกอีกก็ได้ดิ
ใส่
อุ้ยตัวใหญ่ค่ะ
ไปใส่บ่ได้เตี่ย ฮะ มีเลข้บ่
อุ ย
นั่นน่ะ โอ้โหพ่อพ่อเลย
ปูพร้อมเด้ไอ้หนู
ไหนดูเลขหน่อยที
ปูพร้อม
ว้า ไหน
นี่บ่ล่ะไอ้หนู
ดูไหมดูไหม ดูไหมดูไหม ดูไหม
ตาไป <laughs> ตาไปตามมันเด้ออุ้ยมาตัวใหญ่คักแกเนาะ
เออ
ปาด
นี่เต่าใหญ่
เห็นเลขอยู่บ่ไอ้หนู
บ่เห็นแล้วตาบดีเนาะ
ไปเอาแป้งมาทาแม่จ้า
มันมาแต่ไส้
โอ ยให้โชคให้ลาภลูกหลานนะเด้อ
บ่
มันติดอัน
เขาว่าอยู่หยังกากกากกาก
ได้บ่
เขาเลยเลี้ยวหาอยู่อีหยังเนาะวะ
ให้ อืม
ได้บ่
เนาะหัวหน้าเนาะ
อืม
อืม
มูลโคบโคบมา เอ้
ผู้ใดเฮ็ดหยังก็ว่านึกว่าอาจารย์เฮ็ดหยัง
ย
ให้ปล่อยลงน้ำมันหลง
นี่เด้เลขเก้า
อืม
นี่เลขเจ็ดเฮ็ดเบิ่งเกิงอยู่นี่หัวหน้า
เอาแป้งมาแม่
นี่เลขเจ็ดเดี๋ยวแป้งมา <laughs> นี่เดียว
รูปใหญ่รูปใหญ่
นี่ โฮมโฮมแม่มันจะได้เห็นชัด
หนักอยู่
หนักอะเนาะบ่แม่นหลายโลอยู่บ่ไอ้เนาะ
หนักอยู่ ระวัง
เอาไปปล่อยนะปล่อยเข้าป่า
จักโลตอบ
ประมาณสี่ห้าโลพุ่น
ว่าแม่นคนน้อยคน
ทาแป้งก่อนเดี๋ยวจะเอาไปปล่อย
เอาซะเบิ่งกันไหนหนูหามา
เอาแป้งมาแม่
นี่เอาไว้หุ่ม หาเพิ่นให้โชคให้ลาภ
หกเจ็ดละ
แล้วขนาดอันว่า
เร็วๆจะไปซื้อละ
ว่ามันสิบ่ได้มาอยู่นี่เนาะจ้าเนาะ ว่าแม่นสิออกบ่ได้เลย
จับขออนุญาตทาแป้งก่อนเด้อคุณพ่อเอ้ย นู่นน่ะ
ได้เสยตุ่ม
มันมีผู้ใดเลี้ยงทางพุ่นบ่มีนะ
หนูอาบน้ำให้เพิ่นแหน่ ไอ้หนู
ฮะ
ทำความสะอาดให้เพิ่นแหน่นี่
ไหน
น้ำ ขอลาภ ให้มันหมาน ให้สุขภาพแข็งแรงแรงเปิดดวงเปิด
ไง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 
โชคเปิดวาสนา อ้วมว่าซั่นเนาะ
นี่มันอัน
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำให้เต่า
อืม
ประตูนี่เพราะว่ามันขามสังกะสีบ่ได้
เอาแล้วทำพิธี
อาบน้ำแล้วก็ ขอสู่ขอลาภท่านแล้วท่านพญาเต่าเอ้ย
เอาละบัดนี้เริ่มแล้ว หนูจะถ่ายไปโหลดคลิป
<laughs> เอาไหม
บ่ หนูเศร้าเศร้า หนูเจ้าหาย
เอาจะถ่ายจะเต่า รูปได้บาทเนี่ย
ไปดวงมา
เหรอ มาเอาลาบโดยเฉพาะได้มือนี่ ยัง
เอาบัดนี้เบิ่งเอามันนี่
เบิ่งเอาเด้อตาไผตามันเด้อบาดนี่
ไปตามมัน ดวงไผดวงมันผู้ใดโชคดีโอ้ยให้ได้น้ำกันโลดเถอะนะ เนาะหัวหน้า
เดี๋ยวไปไหนก็ไม่เห็นหรอกไป
เอา
มีแต่เก่าล่ะ นี่เห็นมึงเกิ่งอยู่นี่เลขเก้า
อืม
อืม
เก้าหยังเจ้าว่า
เนี่ยเออเลยก็จี้ปั๊บเนี่ยรู้เลยให้มองเองบ่รู้
เก้า
อีหยังนี่อีหยัง
เออ
อีหยังนี่อีหยัง
นี่หนึ่งนี่หนึ่งบ่หนึ่งกับเจ็ดหัวหน้านี่
อืมแม่น
นี่
หกเจ็ดคักคัก
อ่านั่นล่ะอาจสิเป็นเลขที่บ้านเฮาออกอีกก็ได้เด้อออกซ้ำก็ได้บ่แน่นอนคือกัน
เลขที่บ้านเฮาคักคักเลย อ่า
นั่นนี่ นี่เก้าก็ เจ็ดเนาะบ่เก้าก็บ่หกบ่หกก็เจ็ดเก้านี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะเอา
อืม อ่ะ อ่ะ อ่ะไปนี่ก็ไปซื้อเลย
เอา
บัตรนี่
อืมซื้อเอา ตัวเดียวตัวเดียวตัว
ตีนเพิ่นใหญ่คัก
ดูปากมันได้ทั้งนั้น
อ๋อ
ปากบ่จะโผล่มาแล้ว
ลองมาสวบเลย
สวบเอาฟ้าร้องหมดเด้
สวบใครได้เจ้าเรียบร้อยเลย
เอาเอา
เอาได้คากแล้วล่ะนี่เนาะ
พอไป ได้แล้วก็พอได้บัดนี้เอาไปปล่อยได้บัดนี้
อืมไปไปปล่อยบัดนี้
ไป
ไป
ปล่อยลงหม้อก็ได้เด้
ไปปล่อยเต่ากันครับเนี่ย เอาเต่าใหญ่ไปปล่อย ปล่อยลงน้ำนะครับ ปล่อยลงคลองสนามชัยเลย เราได้เลขแล้ว <laughs> หลงมายังไงไม่รู้ครับ แล้วก็ไปปล่อยลงน้ำไป เต่าครับลงคลอง คลองที่เราตกปลาครับ อู้หนักเหมือนกันนะเนี่ย ยกมาก็หนักแล้ว ปล่อยเต่าลงคลอง อ่ะ อาบน้ำให้เขาแล้วก็เอามาปล่อยครับเนี่ย ปล่อยเต่าเจ้าเต่า ให้โชคเราแล้วไป ไปดิ ไปเลย ไปโชคดีโชคดีไป ไปแล้วครับ บายบาย ไปนู่น